สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ คาถาเสริมความงามแบบพุทธ ใบหน้าเกลี้ยงเกลาเราเฝ้าถนอมรักษาฉันใด เราย่อมรักษาจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ปราศจากอกุศลธรรมทั้งหลายแม้ฉันนั้น อกุศลกรรมทั้งหลาย คือ ความคิดที่ทำให้จิตใจเศร้าหมอง อาทิเช่น ความโกรธ ความเศร้า มัวเมา ความหลง ความทะยานอยาก ความริษยา ความเกลียดค้าน ความตระหนี่ ความถือตัว ความพยาบาท ความดูหมิ่น และอื่นๆ เป็นต้น หลักแห่งการปฏิบัติธรรม 5 ประการ 1. ศีล โดยการทำตนให้สงบ ระวังความชั่วร้าย ทางกายและใจ 2. สมาธิ ต้องฝึกจิต อบรมจิต ให้ระงับความวิตกฟุ้งซ่าน 3. ปัญญา ต้องศึกษาลักษณะจิต โดยความเข้าใจที่ถูกต้องในหลักแห่งความจริง 4. วิมุตติ ต้องเข้าใจลักษณะแห่งจิต ที่พ้นจากเพลิงทุกข์ว่าเป็นอย่างไร 5. วิมุตติญาณทัศนะ ต้องศึกษาถึงความรู้จักตน ว่าอย่างไรจึงรู้แน่ กายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต หัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา3ประการ ได้แก่ 1. ไม่ทำความชั่วทั้งปวง 2. ทำความดีให้ถึงพร้อม 3. ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้พระอริยสงฆ์จำนวน 1,250 รูป ที่ต่างมาประชุมโดยพร้อมเพรียงกันโดยมิได้นัดหมาย ในวันเพ็ญเดือน 3 เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์อันถือเป็นข้อธรรมที่เป็นประธานของคำสอนทั้งหลาย ฆราวาสธรรมสี่คือธรรมสำหรับครองเรือนในชีวิตของบุคคลทั่วไป ได้แก่ 1. สัจจะ คือพูดจริงทำจริงและซื่อตรง 2. ธรรมะ คือฝึกหัดแก้ไขปรับปรุง 3. ขันติ คืออดทนตั้งใจและขยัน 4. จาคะ คือเสียสละ ธรรมคุ้มครองโลกมีสองอย่างคือ 1. หิริ คือความละอายใจในการทำบาป 2. โอตัปปะ คือความเกรงกลัวผลของการทำชั่ว อิทธิบาทสี่หรือธรรมที่ช่วยให้สำเร็จในสิ่งที่ประสงค์ ได้แก่ 1. ฉันทะ คือความพอใจรักใคร่ 2. วิริยะ คือความเพียร 3. จิตตะ คือเอาใจฝักใฝ่ไม่วางธุระ 4. วิมังสา คือหมั่นติตรองพิจารณาเหตุผล สัมมัปปาทานสี่ 1. พยายามเพื่อจะไม่ให้เกิดอกุศลกรรม คือบาปเกิดในตน 2. พยายามเพื่อจะละอกุศลธรรม คือบาปที่เคยเกิดขึ้นแล้วในตน 3. พยายามเพื่อจะเจริญกุศลธรรม คือบุญให้มีในตน 4. พยายามเพื่อรักษากุศลธรรม คือบุญที่เกิดขึ้นแล้วในตนให้มีอยู่ ข้อแรกคือ ให้ระวังทวารหก ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ข้อที่เหลือคือ ต้องขับไล่ของเก่า คืออย่าไปแยแส ไม่ต้องรำพึง เพียงแต่เจริญสติ เมื่อพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้แล้ว ได้แสดงปฐมเทศนาโปรดแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเป็นครั้งแรก มรรคอันมีองค์แปดนี้ เป็นข้อปฏิบัติแบบสายกลาง ที่ทรงโปรดแก่เหล่าปัญจวัคคีย์มรรคมีองค์แปดได้แก่ 1. สัมมาทิฏฐิ คือมีปัญญาอันเห็นชอบ ได้แก่การเห็นในอริยสัจสี่คือ ทุกข์ เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ หรือสมุทัย ความดับทุกข์ หรือนิโรธ ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ หรือมรรค 2. สัมมาสังกัปปะ คือดำริชอบ ได้แก่ดำริที่จะออกจากกาม หรือเนกขัมมะ ดำริในการไม่พยาบาทปองร้ายผู้อื่น ดำริในการไม่เบียดเบียนผู้อื่น 3. สัมมาวาจา คือเจรจาชอบ ได้แก่การเว้นจากวจีทุจริตสี่คือไม่ประพฤติชั่วทางวาจา อันได้แก่ ไม่พูดเท็จ หรือมุสาวาทา ไม่พูดส่อเสียด ยุยงให้เขาแตกร้าวกัน หรือปิสุนายวาจา ไม่พูดคำหยาบคาย หรือพรุสายวาจา ไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ หรือสัมผัปปลาปา 4. สัมมากัมมันตะ คือการทำงานชอบโดยประกอบการงานที่ไม่ผิดประเพณีไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม และเว้นจากการทุจริต3อย่าง ได้แก่ การเบียดเบียนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือปาณาติบาต การลักขโมยและฉ้อฉลคดโกงแกล้งทำร้ายผู้อื่น หรืออทินนาทาน การประพฤติผิดในกามหรือกาเมสุมิจฉาจาร 5. สัมมาอาชีวะ คือเลี้ยงชีวิตชอบได้แก่ การเว้นจากการเลี้ยงชีพในทางที่ผิด ประกอบสัมมาอาชีพ คือ เว้นจากการค้าขายเครื่องประหารมนุษย์และสัตว์ เว้นจากการค้าขายมนุษย์ไปเป็นทาส เว้นจากการค้าสัตว์สำหรับฆ่าเป็นอาหาร เว้นจากการค้าขายน้ำเมา เว้นจากการค้าขายยาพิษ 6. สัมมาวายามะ คือมีความเพียรชอบ4ประการ ได้แก่ เพียรระวังมิให้บาปหรือความชั่วเกิดขึ้น เพียรละบาปหรือความชั่วที่เกิดขึ้นแล้ว เพียรทำกุศลหรือความดีให้เกิดขึ้น เพียรรักษากุศลหรือความดีที่เกิดขึ้นแล้วให้คงอยู่ 7. สัมมาสติ คือระลึกชอบได้แก่การระลึกวิปัฏฐานได้แก่ การระลึกในกายเวทนาจิตและธรรม4ประการ คือ พิจารณากาย ระลึกได้เมื่อรู้สึกสบายหรือไม่สบาย พิจารณาลมหายใจเข้าออก พิจารณาเวทนา ระลึกได้เมื่อรู้สึกสุขหรือทุกข์หรือเฉยๆ มีราคะโทสะโมหะหรือไม่ พิจารณาจิต ระลึกได้ว่าจิตกำลังเศร้าหมองหรือผ่องแผ้ว รู้เท่าทันความนึกคิด พิจารณาธรรมให้เกิดปัญญา ระลึกได้ว่า อารมณ์อะไรกำลังผ่านเข้ามาในใจ 8. สัมมาสมาธิ คือตั้งใจชอบ ทำจิตให้สงบระงับจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง ให้มีอารมณ์แน่วแน่เป็นอันเดียว เพื่อให้จิตจดจ่อไม่ฟุ้งซ่าน หาอารมณ์อันไม่มีโทษให้จิตยึด จะได้ไม่พลาไปหลายทาง ได้แก่ การเจริญฌานทั้งสี่ คือ ปฐมฌานหรือฌานที่หนึ่ง ทุติยฌานหรือฌานที่สอง ตติยฌานหรือฌานที่สาม จตุตถฌานหรือฌานที่สี่ เคล็ดลับการเป็นพหูสูตร 5 อย่าง 1. ฟังมาก หรือศึกษาเล่าเรียนมาก 2. จำมาก คือหมั่นสังเกตจดจำสิ่งต่างๆที่เห็นมาเรียนมา 3. ท่องจนคล่องขึ้นใจ คือจำได้โดยไม่ต้องนึกคิด 4. เจนใจ คือการคิดจนสร้างมโนภาพในใจขึ้นได้ทันที 5. ทะลุปรุโปร่ง คือนำข้อมูลที่ได้ศึกษามาพิจารณาเป็นข้อสรุป อธิบายต้นสายปลายเหตุได้อย่างถูกต้อง อานิสงส์ในการฟังธรรม 5 ประการได้แก่ 1. ย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง 2. สิ่งที่ได้ฟังแล้วย่อมชัดเจนแจ่มแจ้งขึ้น 3. บรรเทาความสงสัยเสียได้ 4. ทำความเห็นให้ตรง 5. จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องคาถาเสริมความงามแบบพุทธ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรโปรดติดตามกันด้วยนะครับ